สวัสดีค่ะ มาเจอกันในคลิปสุดท้ายแล้ว เย้ ดีใจใช่ไหมนะ ก็ก่อนอื่นนะคะ พี่ก็ต้อง เอ่อ อาจจะต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ หลายๆอย่างอาจจะเช่น อ่ะ ลายมือพี่อาจจะไม่สวยนะ อาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมานะ เพราะตื่นเต้นมากนะ หรือว่า เอ่อ อาจจะมีปัญหาเรื่องเทคนิคนะคะ เรื่องการเปลี่ยนสีปากกาเนี่ยพี่มีปัญหาจริงๆ นี่คือ ห้าสิบ คลิปนี่ โอ้โห เป็นอะไรที่ นะ ก็ยังไงนะคะ ก็ถ้าตรงไหนเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย อะไร ไม่ค่อยโอเคนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้นะ หรือว่ามีอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีตรงจุดไหนที่พี่ไม่ได้พูด หรือว่าที่เราสงสัยนะ ก็สามารถไปพูดคุยกันได้ในแฟนเพจนะคะ ก็ยังไงเราก็ยังติดต่อกันได้นะ เสมอยินดีนะคะ รับทั้งคำชมนะคะ แล้วก็คำตำหนินะ เพื่อจะเอาไปปรับปรุงนะ ใน เอ่อ การปรับหนังสือเล่มนี้ หรือว่าอาจจะทำหนังสือนะ เล่มถัดๆไปนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะ พี่ก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้นะ จะทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกสนุกนะ กับวิชาโลกและดาราศาสตร์นะ มากขึ้นนะ หวังว่าหลายๆคนอาจจะสนใจนะ ในสาขาวิชานี้เพิ่มขึ้นนะ หรือว่าอยากจะ เอ่อ ไปเรียน <laughs> เฉพาะทางทางนี้เลย หรือว่า เอ่อ อาจจะมีคนที่รู้สึกว่า เอ้ย วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นอะไรที่สนุกนะ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสนะ มากขึ้นนะ แล้วยังไงนะ ก็ขอให้พวกเรานะคะ มีความสุขนะ กับการเรียนวิทยาศาสตร์ แล้วก็ขอให้ได้คะแนนดีใช่ไหม ในทุกๆสนามสอบนะ ก็ขอให้พวกเรานะ อ่า ประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องการเรียนวิทยาศาสตร์นะ ยังไงก็เราสามารถเจอกันได้เนาะ ในแฟนเพจ แล้วก็ หนังสือเล่มหน้า โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ เย้